จิบปุ๊บกัดเลยอ่ะตัวนี้ โหแล้วปลาอ้วนตักเลย ปลาอ้วนมากฮะตัวนี้ปลาช่อนนา จะอ้วนอะไรขนาดนั้นจะอ้วนไปไหน ก็เจอนี่เข้าไปฮะ กบยางหนามเตย กบยางหนึ่งรุ่นหนามเตยโอ้ยจะ ดิ้นแรงตกใจ นี่ฮะเป็นหนึ่ง ยางเป็นหนึ่งนะ เดี๋ยว ดูใบ มันจะเหมือนเสียงมันจะเหมือนตีเตะฮะป๊อกป๊อกป๊อก แล้วด้วยเบ็ดเหี่ยว จิก แล้วไม่ปล่อย กบยางหนามเตยรุ่น กบยางเป็นหนึ่งรุ่นหนามเตยกบยางหนามเตยอะไรอะเยี่ยมเลยครับ กัดแล้ววิทแล้วโอ้โหวัดลอยมาเลยจ้า ได้ช็อตวิท ได้ช็อตวัดพอดี ทีเดียวถึงฝั่ง ไม่ต้องลงไปเอาให้มันเหนื่อย กับกบยาง หนามเตยนับเป็นหนึ่งโอ้ปากสั่นปากสั่นเป็นไงล่ะปากสั่นไปเลยจ้า โอเคฮะกบยางนับเป็นหนึ่ง ไปเดี๋ยวลุยกันต่อเยี่ยมเลยครับ เฮ้ย บุ๊บ อยู่เปล่า อยู่เปล่า ตะกี้ฮะไอตัวใหญ่ๆหลุด ใหญ่หลุดไปตวง ใหญ่มาอีกตวง แม่ ไหนปลาไม่รู้โอ้ยรวม10 โลมั้ง ไอ้สลายห่อไว้อะ จำนาบ พอเริ่มเย็นเลยมันทำไมปลามันกัดแค่เวิร์งนี้วะเหมือนเมื่อเช้าเลย เช้ากัดแค่เวิร์งเนี้ย จัดไปโชว์สักหนึ่งบทเพลง
หนามเตยจัดปลานาให้แล้วหนึ่งตัวโหยามเย็นกว่าจะได้ โหแทบปวด
ฮะกบยางเป็นหนึ่งรุ่นหนามเตยเยี่ยมเลยครับ เต็มปาก